การศึกษาการกำเนิดจักรวาล หนึ่งในวิธีการนั้นก็คือ การสร้างสภาวะที่คล้ายกับเอกภพยุคเริ่มต้น ตามทฤษฎีการกำเนิดจักรวาลบิ๊กแบงที่ในช่วงเวลานั้นจักรวาลจะอยู่ในสภาวะที่ร้อนจัดและมีความหนาแน่นสูง ด้วยที่จักรวาลอยู่ในสภาวะแบบนั้น จึงทำให้นักฟิสิกส์คาดว่าอนุภาคทุกชนิดจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเข้าใกล้แสง เพื่อที่จะทำการจำลองสถานการณ์แบบนั้น จึงได้มีการสร้างเครื่องเร่งอนุภาค โดยที่ที่โด่งดังที่สุดในการวิจัยนั่นก็คือ องค์การวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรปหรือเซิร์น โดยมีเครื่องเร่งอนุภาค แอล เอช ซี และเครื่องตรวจวัดอนุภาค แอตลาส จากเครื่องเร่งอนุภาคอันทรงพลังจะทำให้เกิดการชนกันในระดับล้านล้านอิเล็กตรอนโวลต์ จึงทำให้เกิดสถานะควาร์กกลูออน plasma ซึ่งเป็นสถานะของจักรวาลก่อนกำเนิดอะตอม เรื่องราวเกี่ยวกับควาร์ก การจับตัวกันของควาร์กในสถานะควาร์กกลูออน plasma จะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ ควาร์กมีทั้งหมดอยู่ หก ชนิด เรามารู้จักกันก่อนว่าใน หก ชนิดนั้นมีอะไรกันบ้าง โดยวิธีการจำนะครับ ให้จำทีละหลัก จะแบ่งทั้งหมดเป็น สาม หลัก ในแต่ละหลักจะประกอบด้วย สอง อนุภาค หลักที่ หนึ่ง ประกอบด้วย up quark กับ down quark ขึ้นกับลง ส่วนหลักที่ สอง จะเป็น charm quark กับ strange quark เสน่ห์กับแปลก และหลักสุดท้ายประกอบด้วย top quark กับ bottom quark บน ล่าง หนังสือบางเล่มอาจจะใช้คำว่า Truth กับ Beautiful ส่วนถัดมาเราจะมาจำค่าประจุไฟฟ้ากัน โดยจำเป็นรูปแบบแถวบนกับแถวล่าง โดยแถวบนที่ประกอบด้วย up quark charm quark top quark มีประจุบวก สองส่วนสาม ของประจุอิเล็กตรอน ส่วนแถวล่างที่ประกอบด้วย down quark strange quark bottom quark มีประจุลบ หนึ่งส่วนสาม ของประจุอิเล็กตรอน แต่ควาร์กจะรวมตัวเป็นอนุภาคที่ใหญ่ขึ้น ต้องมีอนุภาคที่เชื่อมควาร์กแต่ละตัวเข้าด้วยกัน นั่นก็คืออนุภาคกลูออนที่เป็นอนุภาคกาวเชื่อมควาร์กแต่ละตัวเข้าด้วยกัน กลายเป็นอนุภาคที่ใหญ่ขึ้น โดยอนุภาคที่ใหญ่ขึ้นที่เราจะมาพูดถึงถัดไปนั่นก็คือเมซอน โดยอนุภาคเมซอนนั้นเป็นอนุภาคระดับกลาง ที่ประกอบด้วยควาร์กกับแอนไทควาร์กและเชื่อมกันด้วยอนุภาคกลูออน โดยแอนไทควาร์กนั้นจะเป็นปฏิอนุภาคกับควาร์กซึ่งมีมวลและสปินเท่ากับควาร์กแต่ประจุไฟฟ้าจะตรงกันข้ามกัน แต่จริงๆแล้วยังมีประจุประเภทอื่นอีก แต่เราจะไม่พูดถึงในที่นี้กัน คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของอนุภาคเมซอนกัน โดยในที่นี้จะยกตัวอย่างพายเมซอน ซึ่งประกอบด้วยอัพควาร์กกับดาวแอนไทควาร์กเชื่อมกันด้วยอนุภาคกลูออนหนึ่งตัว ส่วนแอนไทพายเมซอนนั้นจะประกอบด้วยอัพแอนไทควาร์กกับดาวควาร์กเชื่อมกันด้วยอนุภาคกลูออนหนึ่งตัวเช่นกัน ถัดไปเราจะมารู้จักกับการจับตัวกันของอนุภาคควาร์กที่มากขึ้นทำให้อนุภาคนั้นใหญ่ขึ้น นั่นก็คือกลุ่มอนุภาคแบริออน กลุ่มอนุภาคแบริออนจะประกอบด้วยควาร์กจำนวนคี่อย่างน้อยสามตัว ตัวอย่างอนุภาคที่เราคุ้นเคยกันก็คือโปรตอน ซึ่งเกิดจากอัพควาร์กสองตัวและดาวควาร์กหนึ่งตัว และอนุภาคกลูออนสามตัวเชื่อมกันเอาไว้ ซึ่งประจุของอัพควาร์กก็คือบวกสองส่วนสามของประจุอิเล็กตรอน ส่วนดาวควาร์กนั้นก็จะมีประจุลบหนึ่งส่วนสามของประจุอิเล็กตรอน จากโปรตอนที่มีอัพควาร์กสองตัว ดาวควาร์กหนึ่งตัว ทำให้ผลรวมของประจุนั้นเป็นบวกเท่ากับปริมาณของประจุอิเล็กตรอน ส่วนอนุภาคนิวตรอนนั้นประกอบด้วย ดาวควาร์กสองตัว อัพควาร์กหนึ่งตัว และเชื่อมด้วยอนุภาคกลูออนสามตัว ซึ่งอัพควาร์กมีประจุบวกสองส่วนสามของประจุอิเล็กตรอน กับดาวควาร์กสองตัวที่เป็นประจุลบหนึ่งส่วนสามของอิเล็กตรอน ผลรวมของประจุจะได้ค่าเท่ากับศูนย์ ซึ่งหมายความว่านิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้า ที่มาของควาร์กโมเดล ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน เมอร์รี่ เกลแมน ได้นำเสนอการจำแนกอนุภาคที่เรียกว่า Eightfold way ที่ใช้คณิตศาสตร์ที่เรียกว่า เอส ยู ที Favored Symmetry การจำแนกอนุภาคของเกลแมน นำไปสู่การคาดการณ์ว่าภายในโปรตอนและนิวตรอนนั้นจะมีอนุภาคมูลฐานชนิดใหม่ย่อยลงไปอีกเป็นองค์ประกอบรวมอยู่ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เครื่องเร่งอนุภาคสแตนฟอร์ดที่มีความยาว สามจุดสอง กิโลเมตร เร่งอนุภาคอิเล็กตรอนให้มีพลังงานสูงไปชนกับโปรตอนและนิวตรอน จากผลการทดลองนี้ทำให้ค้นพบว่าโปรตอนและนิวตรอนประกอบด้วยอนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่าจำนวนสามอนุภาคตามทฤษฎีของเกลมาน ซึ่งในสมัยนั้นเกลมานได้คาดการณ์ว่ามีควาร์กทั้งหมดสามชนิด นั่นก็คืออัพควาร์ก ดาวควาร์ก สเตนควาร์ก และในเวลาต่อมาจึงมีการเพิ่มจนครบหกชนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้องปฏิบัติการแห่งชาติบุ๊กแฮเวนได้ค้นพบซิกมาแบริออน ที่เป็นการแสดงว่าชามควาร์กนั้นมีอยู่จริง คราวนี้เรามาดูตัวอย่าง Eightfold way กัน โดยในที่นี้จะใช้แผนภาพ แบริออน octet ซึ่งในแผนภาพนี้นั้นจะมีแบริออนที่เป็นโปรตอน นิวตรอน ซิกมาแบริออน ไซแบริออน และแลมดาแบริออน โดยแนวแกนเส้นปะที่เป็นแนวนอนนั้น ก็จะเป็นค่าที่เรียกว่า strangeness ส่วนแนวที่เป็นเส้นประเฉียงขึ้นไปทางซ้ายนั้นก็จะเป็นค่าของประจุ ซึ่งประจุของโปรตอนนั้นจะเป็นประจุบวกบวกหนึ่ง ส่วนนิวตรอนนั้นเป็นอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ค่าของประจุนั้นจะเท่ากับศูนย์ ซึ่งในที่นี้เป็นตัวอย่างในการอ่านแผนภาพแบบเบื้องต้นนะครับ สถานะควาร์กกลูออน plasma จากทฤษฎีการกำเนิดจักรวาลบิ๊กแบงที่พิจารณาว่าเอกภพมีการขยายตัวจากสถานะเริ่มต้นที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูง หลังจากที่จักรวาลกำเนิดมา สามแสน ปี ก็มีอะตอมไฮโดรเจนและฮีเลียมตามลำดับ แต่ในสถานะควาร์กกลูออน plasma จะต้องย้อนกลับไปในช่วงที่ความหนาแน่นและอุณหภูมิยังสูงมาก ซึ่งเป็นช่วงเวลา ยี่สิบ ไมโครวินาที หลังจากจักรวาลถือกำเนิดถึงจะอยู่ในยุคของจักรวาลที่เรียกว่าสถานะควาร์กกลูออน plasma ในสถานะของสสารนั้น เราจะมาเริ่มกันกับกลุ่มก๊าซ เมื่อกลุ่มก๊าซมีอุณหภูมิสูงถึง สามพัน องศาเซลเซียส โมเลกุลก็จะแยกกลายเป็นอะตอม หลังจากนั้นเมื่อบริเวณโดยรอบนั้นมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส อิเล็กตรอนจะหลุดออกจากอะตอม กลายเป็นกลุ่มก๊าซที่มีประจุเรียกว่า plasma จากเนื้อหาที่ผ่านมาทำให้เราได้ทราบว่าโปรตอนกับนิวตรอนนั้นประกอบขึ้นจากควาร์กสามตัว เชื่อมต่อกันด้วยอนุภาคกลูออน ภายใต้สภาวะช่วงเริ่มต้นของจักรวาลที่อุณหภูมิและความหนาแน่นสูงมาก จนสามารถทำลายพันธะของกลูออนที่เชื่อมระหว่างควาร์กแต่ละตัวเข้าด้วยกัน ทำให้ควาร์กและกลูออนนั้นกลายเป็นอนุภาคอิสระ จึงเรียกสถานะนี้ว่าควาร์กกลูออน plasma และในทางกลับกันเมื่อจักรวาลมีการขยายตัว ความหนาแน่นน้อยลง อุณหภูมิต่ำลง ควาร์กและกลูออนก็จะกลับมาจับตัวกันกลายเป็นอนุภาคโปรตอนกับนิวตรอน หลังจากนั้นจับตัวกับอิเล็กตรอนกลายเป็นอะตอม ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าควาร์กนั้นจะสามารถจับตัวกันในรูปแบบที่ซับซ้อนมากกว่านี้ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเราจะมาเริ่มกันกับ tetraquark tetraquark ประกอบด้วย สอง ควาร์กกับสอง แอนไทควาร์ก มีการค้นพบ tetraquark ครั้งแรกในปี สองพันสาม ที่ Bell Experiment ประเทศญี่ปุ่น tetraquark ส่วนใหญ่ที่ค้นพบนั้น จะอยู่ในองค์ประกอบที่เป็นควาร์กเบากับแอนไทควาร์กเบา ควาร์กหนักกับแอนไทควาร์กหนัก รวมทั้งหมดเป็น สี่ อนุภาค โดยควาร์กเบานั้นจะใช้ Q เล็ก ควาร์กหนักจะใช้ Q ใหญ่ โดยควาร์กเบานั้นก็จะมี up down strange ส่วนควาร์กหนักนั้นจะมี charm กับ bottom ในปี สองพันยี่สิบ แอล เอช ซี บี นั้นสามารถค้นพบ tetraquark ที่มีความแตกต่างจากเดิมได้ โดยพบว่าประกอบด้วย charm quark สองตัว และ anti-charm quark อีก สองตัว ซึ่งเป็นประเภทควาร์กหนักทั้งหมด สี่ ตัว นอกจากนี้นั้นยังค้นพบ tetraquark ที่มีองค์ประกอบของ charm quark up anti quark charm quark และ down anti quark เพนตาควาร์ก เพนตาควาร์กประกอบด้วย สี่ ควาร์กกับ หนึ่ง แอนไทควาร์ก รวมทั้งหมดเป็น ห้า อนุภาค ซึ่งเพนตาควาร์กนั้นจะมีรูปแบบการจับตัวกันอยู่ สอง รูปแบบนั่นก็คือ กระเป๋าเพนตาควาร์ก ซึ่งทั้งหมดนั้นจะจับกลุ่มรวมกันกลายเป็นก้อนเดียวกัน ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบนั้น ควาร์กสามตัวจะจับกลุ่มกันเป็นตัวใหญ่ และควาร์กกับแอนไทควาร์กจะจับตัวกันเป็นกลุ่มเล็กมาเกาะกัน ซึ่งเรียกการจับตัวนี้ว่าเมซอนแบริออนโมเลกุล โดยตัวอย่างเพนตาควาร์กนั้น เมื่อเพนตาควาร์กสลายตัวก็จะให้ J over psi เมซอนกับโปรตอนออกมา การศึกษา tetraquark กับ pentaquark นั้น จะทำให้เราเข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างควาร์กกับกลูออนในสถานะต่างๆ รูปแบบต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาล ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ